สวย เลิศเลิศเกิดมาพร้อมความมั่นใจ
โอ๊ย ปวดฟัน
เป็นไร
ก็ไม่รู้สินะ ปวดฟันไม่ได้พักใหญ่แล้วล่ะ ซื้อยามาทาก็ไม่หาย3 วันดี4 วันก็ปวดอีกละ
สาเหตุของการปวดฟันอ่ะมันก็มีอยู่ด้วยกันหลายสาเหตุนะ ถ้ามองย้อนไปในอดีต คนสมัยก่อนอ่ะแทบจะไม่มีการปวดฟันเลย เพราะเขามียาวิเศษ
จริงเหรอ
อยากรู้ใช่ไหมงั้นไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่มีทั้งประโยชน์และสรรพคุณมากมาย ซึ่งหลายๆ คนอาจจะไม่คุ้นเคย และสมุนไพรชนิดนี้ก็คือสีเสียดนั่นเองค่ะ มินนี่ทางนี้
อะไรเหรอ
นี่ไงสมุนไพรวิเศษที่ว่า
นี่เหรอมะเร็ง
ไม่ใช่สิ
อ๋อ แล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันก็คือสีเสียดไง สีเสียดจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ใบจะมีลักษณะเป็นใบประกอบแบบขนนกสองชั้นออกเรียงสลับกัน จะออกดอกเป็นช่อตามบริเวณปลายยอด ส่วนผลนะก็จะมีลักษณะเป็นฝักแบนยาว สนใจอยากไปดูวิธีทำไหม
ไปไปไป
อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเขาทำกันยังไง งั้นไปดูกันเลย
ไปเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านนาเอี้ยง ตำบลเสริมกลาง อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ที่นี่เป็นแหล่งผลิตสมุนไพรสีเสียด ซึ่งเป็นแห่งเดียวในอำเภอเสริมงาม สีเสียดที่นี่เป็นสีเสียดที่มีคุณภาพ และผลิตจากสีเสียดแท้100%อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าสมุนไพรสีเสียดนั้นจะมีวิธีการและขั้นตอนในการทำยังไง งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วมินหายไปไหนเนี่ย มิน มิน
อืม
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อ้าว ก็มีคนบอกว่าสีเสียดเริ่มมาจากที่นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วเขาก็เอาต้นเนี้ยแหละ ไปตัด แล้วก็ทำเป็นสีเสียด
อ้าว แล้วเขาทำยังไงอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม
อืม
งั้นก็ไปปะไปดูกันเถอะ ขั้นตอนและวิธีการทำสีเสียด เริ่มจากนำแก่นสีเสียดมาตัดเป็นท่อนๆ จากนั้นนำไปสับให้ละเอียด แล้วนำไปต้มจนน้ำเดือด
เนี่ยเสียดีๆเนี่ยเอาไปขายตัวเล่ตัวส่งตัวเดี๋ยวเนี่ย คนเฒ่าคนแก่บนแนะนำให้ว่างานเนาะ
นำน้ำที่ต้มแล้วไปเคี่ยวจนเหนียว นำมาปั้นเป็นก้อนๆ จากนั้นนำไปตาก ก็จะได้ออกมาเป็นสมุนไพรสีเสียดก้อน
น่าลุงเคยแนะนำให้ละอ่อนได้หู้จักกันเนาะ ทำกันสืบกันไปอย่าง อนุรักษ์ของเก่า ของนั้นมันมีประโยชน์ของสมุนไพรมาเก่ามาเดิม
สรรพคุณของสีเสียด รักษาแผลไฟไหม้ อาการลงแดง ริดสีดวง หิด อาการเจ็บปาก และยังช่วยให้ฟันแข็งแรงอีกด้วย
ปัจจุบันนะคะกระทรวงสาธารณสุขของเราก็มีการส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรค่ะ ซึ่งยาเหลืองปิดสมุทรที่มีส่วนประกอบของสีเสียดไทยก็เป็นทางเลือกหนึ่งให้กับประชาชนได้เลือกใช้ค่ะ เป็นการส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรแล้วก็เป็นการนำภูมิปัญญาพื้นบ้านกลับมาใช้ด้วยค่ะ
ยาแผนปัจจุบันมีบทบาทเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรามาก เนื่องจากในปัจจุบัน โรคภัยไข้เจ็บต่างเข้ามาเบียดเบียนชีวิตเรา การใช้ยาแผนปัจจุบันนี้จึงมีมากขึ้น จนหลายคนอาจลืมไปว่ายังมีสมุนไพรบางอย่างที่อาจบรรเทาอาการเจ็บไข้เหล่านี้ได้ และยังปลอดจากสารเคมีอีกด้วย